ทั้งคู่เป็นดวงธาตุไฟ อยู่ด้วยกันจะต้องร้อนรุ่ม
ข้าวไหม
ฮะ ไหนบอกว่าอาหารเสร็จหมดแล้วไง
ก็นั่นไงอาหารหลักเสร็จแล้วอ่ะ
ไหนเจ๊ ไม่หมดเลยเหรอ
ขอโทษนะคะคุณวิน
ครับ
ก่อนที่จะทานเนี่ยเราต้องไหว้อะไรก่อนไหมคะ พอดี เหลืองเชียวอะค่ะ
นะโมสามจบครับ
ทุกคนแย่แล้วไอ้วิน
แต่ถ้าเจ้เนี่ยอยากให้ผมเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอะเจ้ก็ต้องกันพี่วินให้ออกห่างจากพี่หมอ
สองคนนี่พักนี้ดูแปลกๆนะเนี่ย
มาก
มีอะไรปิดบังเราอยู่ปะวะ
ไม่มี
ตีน้อย
ครับ
พี่ลืมบอกไปอย่างนึงอะลูกเจ้านายพี่เขาจะซนนิดนึงอะ
พี่หมอ เรื่องแค่นี้เอง ผมมารักเด็กจะตายชิวๆ โอ้ยช่วยกูด้วย